ว่ายังไงครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงเมื่อคืน สนุกสนานเนาะ โอ้ยใครมาวะเนี่ย อ๋อเจ้ากุยไอ้เจ้ากุยเป็นคนชัยอู้มาเป็นแก๊งมาเลย เออ เอ็งมาทำไม
มาซื้อสเตอร์ครับ
นี่ โอ้พวกเอ็งรู้จักใส่แมสอะไรคืออยู่อะ นี่นั่นมันวิ่งทำวิมานอะไรนั่น เออเนาะ เมื่อกี้ไอ้กุยขับไอ้กุยมาทำไม
มาซื้อสเตอร์ครับ
นี่ ใส่คันไหน
อันนี้เลยครับ
นี่ โอ้สเตอร์เอง หมดจริงๆเลยเอาแล้วโซ่อะไรเองซื้อไหม
ไม่ครับ
ไม่ทนถ้าเองไม่ใส่โซ่ไม่ทน
นั่นแหละว่าจะมาซื้อโซ่อยู่
นี่เองพูดแบบไหนวะ
ยังไม่มีตังค์
เฮ้ยเองมาซื้อสเตอร์นี่เองแล้ววงล้อที่ซื้อไปใส่ยัง
ยังครับ
เอาเมื่อไรจะใส่
นี่นะครับ
อ๋อวันแต่วันนี้เองมาซื้อเฉพาะโซ่สเตอร์ก่อนใช่ไหม
ครับ
ไหนเปิดดูเงินไอ้สิมีกี่บาทเออเองนี่ ไหนอยู่ไหน
นี่ครับ
โอ้ยเงินเยอะแยะ
ครับ
แล้วเอามาใส่เลยไหม
ไม่รู้ครับ
อ๋อ เอาแต่โซ่สเตอร์ก่อนใช่ไหม
ครับ
อ๋ออ่ะโอเคเองทำอะไรได้เงินเยอะจังวะฮะ หืม
ขอยาย
ขอยายนี่ขโมยละมั้งถ้าขอไม่ได้เยอะขนาดนี้ดอก ไหนดูหน้าตาขโมยหรือเปล่านี่
ไม่ได้ขโมย
เฮ้ยพี่ลุยด้วยฮะ
ตี
อ๋อไม่ได้ขโมยครับ เจ้ากุยเป็นคนดีกุยกุยเป็นคนชัยเป็นคนดีครับ
ไม่ตัดซีลวดแล้วนะ
อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ไอ
สามสอง สี่สามสอง
เจ้ากุยเป็นคนใช้เลือกสเตอร์นะครับ หน้าเป็นสิบสี่ฟัน หลังก็สามสิบสองฟันนะครับ ส่วนโซ่ก็เป็นโซ่ โครเมียมนะครับชุบโครเมียมโซ่เลสนะครับอ่ะ ช่างบุญหอจัดการกับ อูอาจัดการเอ้า นี่เป็นสเมัท ที่ยกล้อที่สุดนะครับในหมู่บ้านนะครับ พอดีว่าอะไร อะไร เอ้ย เอ็งกล้าแข่งกับคันนี้ไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวถามไอ้กุ้ยไม่กล้านะน้องกุ้ยเนาะเอ็งเอ็งไม่กล้าแข่งกับคันนี้ใช่ไหม
ไม่ครับ
นาน เอ็งรู้ไหมนี่เครื่องนี่กำลังกำลังโมนะเนี่ย กำลังโมเครื่องให้แรง ความจริงความจริงเครื่องพังนะครับ
ผมได้ยินอยู่
นี่ เอ็งได้ยินเองได้ยินนี่
มองไม่เห็นเลยว่ะ
อันไหนพอต่อ อยู่ต่อหรือเปล่า
ลาดอะ
ได้เปล่า
เออตรงนั่นแหละนอน
อะไรไหม ให้สเตอร์ขึ้นด้วย
เฮ้ยทำไมต้องตีหัวว่าแค่ให้สเตอร์เนาะโอ้ยนี่โหดแต่ว่าเองอ่ะเออ
ดูสมอง
อืม เฮ้ย แค่สกิดบอกก็ได้นะนายเนาะ อันนี้ชอบใช้ความรุนแรงเออ
ใส่ให้ลึกเลย
โอ้ มาคุยไปเถอะบ้าทำไม โอ้ โอ้ ไม่เถอะ
ด้วยเถอะ
อาการหนักแล้วพี่ดำกู ก็ต้องถอน
โอ้ยไปแล้วบอพวกเองนี่ไปแล้วนี่
ครับ
เออว่ะเออไปเดินทางปลอดภัยไป
อย่าพึ่งให้เขาลองก่อน
ฮะเองจะลองอะไรอีก
ลองรถ
ลองอะไรลองโซสเตอร์นะโอ้หนอเอาลองกันไป
อ่าติดเกียร์อีกนะ
ให้โอกาส
เดี๋ยวไม่ต้องถอนอะไรแบบนี้
เองจะลองยังไง
โอ้ ไออันนี้ควันยางหรือควันท่อเนี่ย
ควันยางควันยางหรือควันทองไม่ไม่สิไม่สิ
เอาไหมเอาไหมไม่ทัน
เอาเลยเลยเลย
วันทอด
เอาเร่งดูสิเมื่อกี้ควันอะไรจะดูใหม่เอาเร่งเลย
เว้นไหม ควันขโมง
อีกรอบหนึ่ง
อ่า
อู้นู่นให้หน้าเตะ
ไปไปลองข้างไปโนด ไอ้อันนี้โชว์ดิ ไอ้อันนี้โชว์ดิ
กลับบ้านแล้วนี่
กลับแล้วครับ
เอ็งโชว์เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
อ๋อเออเฮ้ยไม่จะได้ถามอันนี้ก่อนไอ้เมื่อกี้มันโชว์คือไหม สู้เองไม่ได้เลยเนาะนาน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 ไปเดินทางปลอดภัยอย่าซิ่งเนอะ
ครับ
รองเท้าเหรอ
มีคนหลังหงายเลย